กุ้งจ่อมแซ่บๆ นัวๆ จ้าเพื่อนๆ จ๋า มาค่ะ มากินด้วยกันจ้า แซ่บมากค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆ มายำกุ้งจ่อมนะคะ นี่ก็คือกุ้งจ่อมแม่ผึ้งซื้อมาจากตลาดถุงละ 10 บาทนะคะ จะเป็นกุ้งจ่อมนะคะ ไม่มีตัวปลาซิวปนเนาะ เครื่องปรุงรสก็จะมีแค่ผงชูรสจ้ะ แล้วก็มีหอมซอยนะคะ แล้วก็มีพริกสดซอย เทออกจากถุงแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่หอมซอยลงไปเลยค่ะ เป็นหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ซอยลงไปเลยนะคะ พริกเขียวพริกแดงก็ตามใจ ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวจ้า เสร็จแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาเด้อ เพราะว่ากุ้งจ่อมเขามีรสชาติเค็มอยู่แล้วค่ะ กุ้งจ่อมก็จะเป็นอาหารนะคะ ขึ้นชื่อของภาคอีสานใต้ของเรานะคะ ที่ขึ้นชื่อก็เป็นของประโคนชัย แต่กุ้งจ่อมนี้แม่ผึ้งซื้อมาจากตลาดบ้านเรา บ้านสวายจีก ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะคะ นี่ก็เป็นผักสดจ้า จะมียอดผักสะเม็กนะคะ แล้วก็มียอดใบบัวบก แล้วก็มีมะเขือจ้ะ กับข้าวง่ายๆ วันนี้นะคะ ยำกุ้งจ่อมจ้าเพื่อนๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อ จะไงนะ បងប្អូន แต่ไตรกุ้งจ้า ไตรกุ้งค่ะ มา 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 มากินข้าวด้วยกัน กับข้าวมื้อเย็นจ้าเพื่อนๆ จ้า ง่ายๆ ค่ะ ป๊าด มา มีไข่เจียวด้วยว่ะ มาค่ะ กุ้งจ่อมนะคะ ยำใส่หัวหอมแล้วก็พริกสด ผงชูรสแค่นี้ก็อร่อยมาก มาค่ะ ยอดใบบัวบก มีมะเขือด้วย แซ่บมากจ้าเพื่อนๆ แซ่บมาก แซ่บมาก จะไงนะ បងប្អូន จะไงครั้งนะ แต่ไตรกุ้งจ้า โมจ้า มาฮุบបាយផងគ្នា នងแม่ผึ้งเด้อโม มาค่ะเพื่อนๆ กี่คำก็อร่อยจ้า กินกับไข่เจียวนี่คือแบบสุดยอด สุดยอดมาก มาค่ะเพื่อนๆ จ้า มาฮุบបាយផងគ្នាเด้อจ้า ไตรไตรจวบแล้ว จะไงนะ ผักสะเม็กนะคะ อ่อนๆ เลย มา ยอดใบบัวบก อร่อยมาก มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ